อ๋อเราตื่นมาที่สระบัว เห็นตัวเราเป็นยังไงอ่ะ
เห็นเป็นคนมีหนวด
อ๋อเราของเราเป็นถ้าใครสร้าง host คนนั้นเป็นตัวละครหลักในตัวเจ๊กอะ ไหน
เจ๊
Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over. Fuck.
ไปเก็บกล้วยก่อนดีกว่า
หัวเปียกเหรอ
เขาเห็นมุมตัวเองไงดูดิ กำลังอ่านหนังสือ เพื่อตัวเองเก็บกล้วยดิมาเก็บกล้วยดิเก็บไว้ก่อน ตอนนี้เดี๋ยวนะทำอะไรได้ก่อนวะ เก็บหินก่อนเนี่ยมาเก็บหินเนี่ย
อืม
ทำอาวุธก่อน
อ้าวร่วงหมด อ้าวแล้วเมื่อกี้อาวุธที่เขามีหายหมดแล้วเหรอ
หายหมด
ทำไมอ่ะแล้วหมาทีละพันอ่ะ อ้าวแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าตัวเองอยู่ที่ไหน
เนี่ยได้แล้วคมมีดมาอันนึง เอ้าเดินไปไหนอะนี่อยู่นี่
ไหนอะ
นี่เนี่ยเอาหินใหญ่เนี่ยหินใหญ่มาขยายเนี่ย เออกด Y เลยกด Y
ประดิษฐ์เหรอ
ใช่ใช่เอ้ยกดเก็บก่อนเก็บ ให้มันเป็นหินเล็กอ่ะเอาแล้วเอาหินเล็กสองอันมาผสมกันมันจะกลายเป็นในนี่ <laughs> ขำตัวเองว่ะ เออแล้วดูในกระเป๋าดิ
อืมใช่ปะ
แล้วก็เอาไปประดิษฐ์มันจะได้คมมีดมา เนี่ยเก็บไม้เก็บอะไรเผื่อเนี่ย ฟาร์มของก่อน ฟาร์มของก่อนพวกไม้เอาทำอาวุธได้นะ
ไหนไง
เดี๋ยวพยายามไปเก็บเชือกเก็บอะไรก่อน
ทำไมเป็น AR กูตกโอ้ยตกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เกือบตก นี่ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วอุ้ยเหมือนเกมไอ้นี่เหมือนกันนะตัวเองดูดิ เหมือน pubg เหมือนกันนะกระเป๋าอะ
เออ
เดี๋ยวประดิษฐ์ไอ้นี่ก่อนประดิษฐ์คบเพลิง ไอ้นี่หินก็ได้มั้งเนี่ยขวานหินเดี๋ยวนะหาหินก่อนเอาปะ
แล้ว เอาทำอะไรอ่ะ
มาเก็บหินไง
เห็นไงอ่ะ
เปิดอ่านดิสมมุติถ้าเราเจออะไรใหม่ๆอ่ะมันจะบันทึกไปเลย เนี่ยตัวเองเดี๋ยวเขาโยนหินให้ตัวเองเอาไปประดิษฐ์นะ
แล้ว มันบอกว่าเห็ดไม่ทราบชื่อให้เอาเข้าปาก
มันสมมุติถ้าไม่ทราบชื่อเราสามารถบันทึกได้นะว่าอันเนี้ยเห็ดนี้กินแล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยตั้งชื่อให้มันได้ เอา เนี่ยเอาประดิษฐ์ไอเนี้ย ประดิษฐ์
ต้องเปิดกระเป๋าก่อนสินะ
ใช่ใช่ประดิษฐ์เอาหินกับกิ่งไม้อ่ะมาประดิษฐ์มันจะได้เป็นขวาน
สยาม
เออ โอเค
เฮ้ยกระเป๋าอ่ะเปิดอันนี้ แล้วกด เหรอ
แบบของกินอ่ะถ้าเรายังไม่กินตอนนี้ยังไม่ขาดพลังงานอ่ะ
ตัวเองใส่หินไปก่อน
ก้อนเดียว
ได้ ต้องผลิตเลยเหรอ
เออถ้ามันขึ้นชื่อแล้วอ่ะก็สามารถประดิษฐ์ได้ เนี่ยอย่างเห็ดหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเรายังไม่กินอ่ะ
เนี่ยเขาเก็บไปเมื่อกี้
ไม่ต้องยังไม่ต้องเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะเสียเปล่าๆตอนนี้กระเป๋าเก็บเชือกเก็บไม้ให้เต็มแล้วกันนะ เพราะมันประดิษฐ์ของได้ กับหาที่หลบก่อนไหม หาที่ตั้งมั่นก่อนไหม เดี๋ยวนะเขาหยิบไม้ยาวไปเก็บ
หอกเปราะบาง
ไม้ยาวไม้ยาวเมื่อกี้มีตรงนี้อันนึง นี่ซุง เดี๋ยวไป หาที่ก่อน หาที่พำนักก่อน
หาเชือกก่อนนะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ทำ
เอ้าตลอดเลย
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอเค ต้องใช้อะไรมั่งวะ
<laughs> เอาอะไรทำอะไรอ่ะ
หอก
อ๋อไม้ยาวเนี่ย
แล้วไงต่อ
เอาไม้ยาวกับ
เอาหินกี่อัน
หินอันนึงแล้วก็เชือกดูในสมุดดิ
เอาไม่มีเชือก
ดูในสมุดดิ
ไม่มีเชือก
โอ้โห หิน Seriously? พังแล้วซีเรียสดิ
ต้องไปหา เชือกมันต้องเป็นเถาวัลย์ไม่เห็นมี
เอ้ากดเก็บเฉย เอาไม้ยาวเลยไง ทำด้วยดีกว่า
เฮ้ยเชือกสี่ตัว
ทำมั่งดีกว่า
เราต้องไปหากิ่งไม้ผสมทิ้งแล้วอีก ทิ้งไว้ตรงไหนอะ
ฮะ
ทิ้งไว้ตรงไหน
เอ๊ะไม่มีหินนี่หว่า
เออ ตรงไหน
ตอนนี้คือทำอะไรอยู่เนี่ย
เดินหากิ่งไม้ที่เอาไปทิ้งเมื่อกี้เจอแล้ว
เนี่ยไม้ยาวอยู่นี่อันนึงเนี่ย เดี๋ยวเอาหิน
ไป ไหนหินเข้าไป อืม ก็เชือก
ทำมั่งดีกว่าหอก
อ้าว
เอ๊ะเมื่อกี้ไม้ยาวตั้งอยู่ไหนวะนี่ เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อถ้าจะทำหอกต้องเอาหินสองอันมาประดิษฐ์ก่อนนะเป็นคมมีดอะเอ้ยแต่มีอยู่แล้วนี่เมื่อกี้ใช่ปะ
อ้าวไม่ต้องเอาออกมาเป็นหอก
ใช่ต้องเอาเป็นค
ไม่เอา
มมีดมันถึงจะเป็นหอก นี่เดี๋ยวโชว์
เอาไปเนี่ยกำลังจะมี แล้วทิ้งอยู่กระเป๋า
เฮ้ย
มีแบบไอ้นี่น้ำไหม
มีน้ำอะไรเต็มเลยเนาะ ตอนนี้ในกระเป๋ามีแค่อะไรวะของเขามีแค่กล้วยอะกับเห็ด โอเค เพราะว่าเขาจะไปหาเนื้อสัตว์ซะหน่อยเอ้ย เหมือนมีปลาอยู่ในน้ำปะวะ ทำอะไรอยู่อีกอะ
ฮะ อะไร ไม่เห็นเลย ใช้หอกดีวะถ้าเป็นปลา อุ้ยเขาจะตกปะวะ
ได้ปะวะ สวย
โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ชิบหาย
เออนั่นแหละสุดยอดว่ะ
เก็บหรือว่าขยาย
เก็บก่อนแล้วก็สมมุติถ้าอยู่ในกระเป๋าใช่ปะ เนี่ย
อุ้ยนี่มันปลามังกรแย่ว่ะ
ใช่แล้วก็มากดเก็บกดเก็บเลยก็ได้มันจะฉีกเนื้อออกมา
อุ้ย สวยแล้ว เขากินขึ้นไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาไปนี่กี่โมงแล้วอะแป๊บนึงขอดูก่อน
เฮ้ยเขากินขึ้นไปแล้วปรสิต
เห็นแล้ว นี่มันบ่าย 3แล้วเดี๋ยวเขาไปจัดการทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า
โอ้รู้สึกแล้วมันไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวเขาไปทำไอ้กองไฟก่อนดีกว่าตัวเองเดินมาตรงเนี่ยเขา
เขาจะเป็นลมหรือเปล่า
ฮะ
เขาจะเป็นลมหรือเปล่า
ยัง
เราเพิ่งจะ บัวได้ไหม
เนี่ยเขาจะมาประดิษฐ์กองไฟก่อนนะ
แย่ว่ะ ทำไมเราขึ้นบัวไม่ได้อะตัวเอง
ขึ้นอะไรนะ
ขึ้นดอกบัว
ลองว่ายไปดูดิ
เขาว่ายมาแล้วโอ้มีปลาจระเข้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่า
ต้องลองดู <laughs> เดี๋ยวเขาก่อกองไฟก่อนไม่งั้นอาหารมันจะไม่สุกนะ
ต้องมีจระเข้จังเลยโอ้ จระเข้ชอบเข้ามาในสมุทรแย่ว่ะ เออ
แล้วก็กิน เธอหาไม้กระดานให้เราหน่อยดิ เอ้ยไม่ต้องหารังนกอ่ะ
กินแล้วอะไรอ่ะ
เธอหารังนกดิ
แล้วเรารู้อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นแล้วอ่ะเก็บก่อน
ประดิษฐ์ เอาหวานมือก่อน
เจอแต่น้ำผัก มันแล้วก็
อุ๊ยน้ำมะพร้าวครับ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ
ทำอะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ล่าปลา
เออ
เป็นล่าปลาเหรอ
เออ
กดเล็งหรือยัง
นี่คืออะไรจระเข้
เธอเล็งอย่างนี้ไอเห็นไหมพอไอตัวที่ตัวเดินอ่ะตัวมุมกล้องอ่ะให้กดจึ๊กลงไปตรงกลางทีนึง กดจึ๊กลงไปตรงกลางทีนึงดิ เออแล้วคราวนี้พอจะปาไปปาหอกไปอ่ะ ก็กดโจมตี
อ้าว
อะไร
หอกอีกเลยอีเวน
เองเกาะตรงไหน
ตัวเองเขาแค่เขามีปัญหากับอะไรสองตัวสักอย่าง
เดี๋ยวเขาไปเดินไปหานี่ก่อนนะพลอย เดินไปหาไอ้รังนกหรือใบไม้แห้งก่อนนะ
คืออะไร
ต้องไปฝั่งนี้แน่เลยอะ เจ๋งเอ้ย อุ๊ยงูหางกระดิ่ง กี่โมงแล้วกดดูนาฬิกาดิ
17:40
โอเคโอเค นี่ไงได้แล้ว ต้น ใบยาสูบปั๊บ
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำไอ้นี่ไง
เขากำลังหาเห็ดอยู่อะ
เห็ดส้มเห็ดส้มฆ่าปรสิต
นั่นแหละ มันขึ้นไหมอะ นี่ไงเขาใช้หินอัคนี
เจอถ้ำยังที่เขาทำไอ้กองไฟไว้อะ
ไม้กับไฟนี่ไง
นี่ไงเอามาแล้วเนี่ย ไปหามาแล้วเนี่ย ทำคบเพลิงดิทำคบเพลิงไว้อันนึงดิ
อย่าเพิ่งดิเขาต้องรู้วิธีการทำก่อน
เอาเดี๋ยว ไม่ใช่ต้องทำให้นั่นเป็น ปวดหัวจริง เดี๋ยวนะไปทำกองไฟ
อ้าวตรงนี้ทำไมมันเปียก นอนเปียกไม่ได้อะ ที่ไหนวะการทำรับของอะ
เอ้า จุดไฟไม่ติดทำไมอ่ะ
กิ่งไม้กับเชือก
ฝนตกเหรอ
ใช่ไงก็บอกอยู่ว่าฝนตก
อ้าวเวนเข้าไปแสดงว่าเมื่อกี้โดนฝนนะดิเวนเอ้ย
กิ่งไม้กับเชือก
เอาทำอะไร
ใส่กระเป๋า โอเค
เออทำคบเพลิงดิ
กิ่งไม้กับเชือก
Bitch!
กิ่งไม้
Fuck!
เอ้าทำไมเนี่ยจุดไม่ติดเดี๋ยวต้องไปเอาไม้กระดานแล้วงั้น
นี่ปลาเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยต้องรีบนอนแล้วนะเพราะว่าไอ้นี่ เดี๋ยวเขาไปหาไม้กระดานก่อน อันนี้มันคงเล็กไปอ่ะ เดี๋ยวเข้าพ่อคุณ พลังงานแถบด้านล่างอ่ะคือเราต้องนอน เดี๋ยวนะ สวัสดี
ของตัวเองเอามาทำไม นี่ได้ไง เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
อันนี้สีเขียวใส่กระเป๋าแบกแม่ง
มีพิษหรือเปล่าระวังให้ดี อะไร นี่ก็เข้ามาริมสุดแล้วนะจะไม่ติดอีกก็ช่างมันเถอะ เอ้า ทำไมอ่ะ นอนก่อนแล้วนะ หรือว่ากำลังไม่พอแน่เลย
เขาอาบแล้ว
ไง
อืม แล้วทำยังไงให้เป็น อันนี้เข้าไม่ได้ แล้ว
Come on, damn it. Come on!
ก็ดูแล้วแต่เราอะว่าเลือดอะไร yes ตัวเองลุกขึ้นเร็วเขาจะก่อไฟ
ตัวเองเขามีปัญหาที่ทั้งสอง
อะไรนะ
แต่เขายังหาไม่เจอ
มีเห็ดส้มอ่ะเห็ดส้มอ่ะเฮ้ยตัวเองมีปิงเกาะ
ไม่เจอ ไหนอะเมื่อกี้เขาเช็คเราไม่มีนะ
โอ้ยไหนเห็ดส้มวะอันนี้ไหนเขาโยนให้อ่ะ
เขาดูตัวเอง
นี่ไงหยิบเร็ว
ไหนวะ
เนี่ยเห็ดส้มเห็นยัง เดี๋ยวเนื้อย่างก่อน
โอ้เขาเห็นแล้ว oh my god
โอเคเนื้อย่างก่อน เห็นยัง
เห็นแล้วมันเหลืออีกตัวหนึ่ง
เลยตัวนึงเหรอ
นี่ไงสองอันนี่ไงเขาหยิบไปสองอันอีกอันหนึ่ง
ครบไหมครบไหม เดี๋ยวเขาโยนน้ำไว้ก่อนนะ
ได้
เอ้า อี
ไฟ
โธ่เอ้ยโธ่เอาน้ำไปดับไฟเฉย ปึ๊บ
ตัวเองดูมันหนีมันเกาะเขาอ่ะ มันก็ขยายอ้าว แล้วตัวเองอยู่แค่นั้นอ่ะ
กำลังดูว่าอะไรมันติดโอ้ยนี่ไงเป็นเหมือนกันเลย
ปล่อยเก็บ ปล่อยทำลาย เก็บอะไรอ่ะเก็บกด แล้วเอาก้างปลาเหน็บอะเหรอ
ใช่พอกดปุ๊บมันจะนี่มันจะ กดปุ๊บมันจะกดคำว่าใส่อ่ะ
ใส่ยังไงอ๋อต้องเอาแขนขึ้นมาก่อน
มันก็จะแคะออกใช่แต่ว่าลองกดดูอีกทีดิ กดดูอีกทีดิ
เดี๋ยวนะเอาแขนขึ้นมาก่อน
กดดูอีกทีมันจะไอ้นี่
อ่า อุ้ยเขาทำหายไปอันนึงแล้วอ่ะ กด A
ถ้ากดอีกทีมันจะไม่ใช่แผลมันเป็นรูอยู่
เออมันเป็นรู
นั่นแหละจะต้องไปหาไอ้ต้นนั้นแหละมาโปะที่ทำแผล
แล้วถ้าเราก้างปลาเหน็บไปเลยได้ไหม
อ๋อมันวางได้สองอันเหรอเธอลองเอาเนื้อปลาวางดิ ควรจะสร้างไอ้นี่หรือเปล่าวะเราควรตั้งที่มั่นฝั่งนี้ดีกว่านะ
อุ้ยตัวเองมันสุกแล้ว
ดูมันปลอดภัยอ่ะ
ตัวเองทำยังไงเขา
ถ้ามันสุกฝากหยิบด้วยนะ ได้เลย ลองเช็คดูว่าร่างกายขาดอะไรอันนี้ขาดน้ำว่ะ
อุ้ยตัวเองไฟจะดับแล้ว
ยังอันนั้นมันเขาดาวอยู่ เดี๋ยว ฝนตก อันนี้แบ่งให้อันนึงเร็ว
เองเขาจะเอาปลาใส่ยังไง หยิบเหรอ
กด A
กดขยาย
กด A นี่เธอหยิบไอ้นี่แล้ว
โอเค อ้าวเขาหยิบปลามาทำไงอ่ะไม่ทำ กด A
เธอเก็บไอ้นี่ก่อน
อะไร
เนี่ยมะพร้าวเนี่ย
ไหนอ่ะ
กินเลยกินเลย เอาปลาย่างเข้าไปยังเนี่ย
ทำไม่เป็นน่ะ
เดินมาที่กองไฟดิ
เดินแล้วมันเป็นเม็ดตุ่มแล้วทำไงต่อ
แล้วก็เปิดกระเป๋าดิ
หยิบเหรอ หยิบกะลาเอาไปไหน
ไม่ได้หยิบกะลาไปที่ปลาแล้วกดใส่ กะลามาวางตรงนี้ข้างนอกเนี่ย ข้างนอกเนี่ย เนี่ย เนี่ย
หยิบ
ที่เรายืนเนี่ย เอามากองน้ำฝนเนี่ย
ไหนอ่ะ
มันจะได้ไม่ต้องไปกินน้ำที่นู่นไง เห็นปะเห็นกะลาปะ
ไม่ใช่ซองเลย
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวสร้างบ้านไว้ก่อน จะสร้างตรงนี้ไหม
นี่
หรือจะไปสร้างไหน
อ่า ไม่กินเนื้อดิบแล้วอ่ะ
เราจะไปฝั่งนู้นกันไหม เจอมะพร้าวอีกลูกแล้ว
ไม่มีฟืน
โอเค
โอ้ my god จะหมดแล้ว แล้วกูเอาไม้ไปทิ้งไหนวะเนี่ย
เออ เราควรไปฝั่งนู้นนะ เพราะว่าไอ้พยาธิที่เราแกะไว้อะมัน
มันจะตายแล้ว
เนี่ย มันเป็นรูโบเลยเนี่ย ไปปะมาเจอกันที่ทางข้ามเร็ว
อ้าวโถตายเฮ้ยเอาคบเพลิงแก๊สมันยังไง อ่า
อะไรวะ คบเพลิงแจ๊ะไปอีก
เอ้ย
มาดิ
แล้วทำไมเขาถือไฟอย่างเงี้ยมันไม่ไหม้หน้าเขาหรอ
ไม่ไม่
ไปทางไหนต่อ
ฮะ
ไปทางไหน
มา เอาเวนติดต้นไม้อีก เราต้องไปหาไอ้ใบนั้นน่ะ ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ เดินดูแล้วเมื่อกี้ มันกี่โมงนะ คนเผ่านี้มันตื่นเช้าปะเนี่ย ตี 3
เนี่ยถ้าเขาเดินตกอ่ะ
ตกก็เจ็บไง
ไอ้ไฟไหม้ไฟดับ
เดินมา เดี๋ยว ช่วยกันหาต้นไม้เดี๋ยวเข้า นี่นี่นี่เจอแล้ว เฮ้ย พลอย
ฮะ
ชาวเผ่ามา ได้ยินเสียงไหม มันอยู่ทางขวา จะเดินไปดูไหมหรือไง ดูจะแม่งเปลี่ยนอาวุธกัน
เออกด อกแล้วนะ
ได้ยินเสียงไหมป้าตะเกีย ไฮเยไฮเยอะเราข้ามไปที่เดิมก่อนปะ
ไหน
ไปแล้วนะตัวเอง
ไหนอะ
เร็วเข้าเร็วเข้ากลับมาที่เดิม
น่ะเขาว่าเห็นได้ยินชื่ออยู่
มานี่เร็ว มันอยู่ทางขวาเร็วๆ
โอ้ยจะตกตายก็ตรงนี้แหละ โอ๊ย